แจ้งเตือนคนมีสิทธิ์คนละครึ่ง plus กระทรวงการคลังเตรียมตัดสิทธิ์แล้ว ใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คนละครึ่ง plus นะคะ เดินทางมาหลายวันแล้ว ไหนใครเหลือเท่าไหร่หรือว่าใครใช้หมดแล้วนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้เลย ส่วนในคลิปนี้ค่ะมีการเตือนจากกระทรวงการคลังนะคะ เตือนไปยังผู้มีสิทธิ์คนละครึ่ง plus ในรอบนี้นะคะ มีผู้ไม่ได้ใช้สิทธิ์มากถึง 5.5 แสนสิทธิ์ก็เป็นวันที่ 10 พฤศจิกายนแล้วนะคะ เขาให้เวลาถึงวันพรุ่งนี้ 11 พฤศจิกายนก่อนเวลา 5 ทุ่มนะคะ เราจะต้องเริ่มใช้สิทธิ์อย่างน้อย 1 ครั้งนะคะ จะกี่บาทก็ได้ ไม่ต้องเต็มวงเงิน 200 บาทก็ได้นะคะ ทุกคนบางคนบอกว่าไม่มีเงินเติมนะคะจะเอาที่ไหนมาเติม 200 นะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะคะ ใช้สิทธิ์สักครั้งหนึ่งนะคะ เติมซื้อของค่ะ ถ้าซื้อของ 50 บาท เติมไปแค่ 25 บาทก็พอนะคะ เพื่อรักษาสิทธิ์ของเรานะคะ ตอนนี้ได้สิทธิ์มาแล้วเสียดายแย่เลย เพราะว่ากว่าจะได้สิทธิ์มาเนี่ยแย่งกันลงทะเบียนแทบแย่นะคะ ตั้ง 500,000 สิทธิ์นะคะ ทุกคนที่ยังไม่ได้เริ่มใช้สักครั้งเดียวเลยค่ะ คลิปนี้ก็มาแจ้งเตือนให้นะคะ และใครที่ใช้สิทธิ์อยู่ณตอนนี้ ใครที่ใช้หมดแล้วก็เตรียมตัวรอได้เลยค่ะ คนละครึ่งเฟส2มาเร็วขึ้นนะคะ เดือนหน้านะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะเปิดให้เราได้ลงทะเบียนกันนะคะ แล้วก็คนเก่ายังสามารถลงทะเบียนได้อีกรอบนึงนะคะ แต่จะได้วงเงินน้อยกว่าคนที่เป็นกลุ่มตกหล่นนะคะ กลุ่มตกหล่นก็มีแนวโน้มว่าจะได้ถึง 4,000 ส่วนคนที่ได้ในเฟสแรกแล้วก็จะได้เพิ่มอีกแค่ 2,000 นะคะ เพื่อความเท่ากันนั่นเองค่ะทุกคน และสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ที่ถามมาว่าทำไมไม่เพิ่มให้ตามคนละครึ่งพลัสเฟส2ด้วย ต้องบอกเลยว่าสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ได้รับแล้วนะคะ ทั้งในวันที่ 1 พฤศจิกายนและ 1 ธันวาคมนะคะ เป็นวงเงินซื้อสินค้า แล้วก็ก่อนหน้านั้นได้เงินหมื่นไปแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยรอบนี้นะคะ ให้คนที่ไม่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ได้ใช้โอกาสได้ใช้วงเงินนี้บ้างนะคะ ทุกคนและใครรอลงทะเบียนอยู่ ติดตามกันได้นะคะ อาจจะเปิดลงทะเบียนเร็วๆนี้สำหรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ คลิปนี้มาย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งใครมีสิทธิ์คนละครึ่งพลัสและยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยแม้แต่ครั้งเดียวให้รีบใช้ก่อนวันพรุ่งนี้ 5 ทุ่มนะคะ ใครดูคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ